มูลนิธิแสงชัยสุนทรวัฒน์ร่วมกับสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยจัดพิธีมอบรางวัลการประกวดข่าวสารคดีวิทยุและโทรทัศน์รางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์โดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นประธานในพิธี โดยพลเอกสุรยุทธ์กล่าวว่ารางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสื่อมวลชนและสนับสนุนคนข่าวให้มีอุดมการณ์และมีความศรัทธาอยู่เคียงข้างสังคมไทยต่อไปและขอให้สื่อมวลชนผลิตผลงานที่มีคุณภาพเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคม ในปีนี้มีผลงานส่งเข้าประกวดข่าวสารคดีวิทยุและโทรทัศน์ทั้งหมด 102 เรื่อง แบ่งเป็นประเภทโทรทัศน์ 100 เรื่อง ในจำนวนนี้ค่ะเป็นข่าวสืบสวนสอบสวน 14 เรื่อง สารคดีเชิงข่าว 16 เรื่อง และข่าวเหตุการณ์ 35 เรื่อง รวมทั้งประเภทโทรทัศน์ท้องถิ่นอีก 35 เรื่อง ส่วนประเภทวิทยุกระจายเสียงนั้นมีจำนวน 2 เรื่อง สำหรับรายชื่อผู้ได้รับโล่เกียรติยศและเงินรางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์ปีที่ 15 ประเภทต่างๆนั้นประกอบด้วย ประเภทโทรทัศน์ข่าวสืบสวนสอบสวนรางวัลยอดเยี่ยม
ส่วนใหญ่ส่งกลิ่นเหม็นเน่า
คือเปิดโปงโรงงานชำแหละไก่เถื่อนจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง
มีแมลงวันตอมเต็มไปหมด ที่นี่ มีคนงานชาวกัมพูชา
3 ส่วนรางวัลชมเชยค่ะคือเรื่องสงสัยตำรวจสกลนครยิงวิศวกรและยัดยาบ้าจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 และไม้พยุงข้ามชาติจากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ประเภทโทรทัศน์สารคดีเชิงข่าวรางวัลยอดเยี่ยมคือรอยร้าวชายแดนใต้จากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ส่วนรางวัลชมเชยคือ 2563 เปลี่ยนประเทศไทยตอนปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมจากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เช่นกันขณะที่ประเภทโทรทัศน์ข่าวเหตุการณ์รางวัลยอดเยี่ยมคืออพยพวุ่นมหาอุทกภัย 54 จากสำนักข่าวไทยบริษัทอสมทจำกัดมหาชนขณะที่รางวัลชมเชยค่ะก็ได้แก่ป่วนใต้รุนแรงและนาทีชีวิตมหาอุทกภัย 54 จากสำนักข่าวไทยบริษัทอสมทจำกัดมหาชนเช่นกัน รางวัลประเภทวิทยุกระจายเสียงข่าวประกอบเสียงและสารคดีวิทยุในปีนี้ไม่มีผลงานใดได้รับรางวัลยอดเยี่ยมทั้งสองประเภทแต่มีผลงานที่ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณคือข่าวประกอบเสียงเรื่องสารเคมีระบาดที่ทุ่งกุลาจากสำนักข่าวไทยบริษัทอสมทจำกัดมหาชน รางวัลประเภทโทรทัศน์ท้องถิ่นข่าวและสารคดีเชิงข่าวไม่มีผลงานที่ได้รับรางวัลดีเด่นเช่นกันแต่มีผู้ได้รับรางวัลชมเชยคือรายการสน.20 ตอนแห่นางด้งจากเสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีจังหวัด101และอุบัติเหตุตลาดกุ้งจากบริษัทมหาชัยเคเบิลทีวีจำกัด โครงการประกวดข่าวสารคดีวิทยุและโทรทัศน์รางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์เริ่มขึ้นเมื่อปี 2540 โดยมูลนิธิแสงชัยสุนทรวัฒน์กำหนดให้มีรางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์ขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงการจากไปของนายแสงชัยสุนทรวัฒน์อดีตผู้อำนวยการองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยหรืออสมท ผู้เป็นแบบอย่างของคนข่าวโทรทัศน์และเพื่อพัฒนาการทำงานข่าวโทรทัศน์และเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าของผลงานผู้ได้รับรางวัลการประกวด